ด้วย
เปิดดีๆ เห็นตอนใส่กางเกงก็รู้นะว่าใครเล็กกว่ากันอ่ะ
โอ้ตอนมาคอนเสิร์ตเหรอ อย่างลั่นอะ
ใคร
ขาหรือปืน
พี่เหรอ
อุ๊ย
ขาเรื่องอะไรนะ
ขาดหรืออะไรนะ
คาลิปืน
ขาหรือปืน
ปืนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
กันอุ๊ย
การ
ทำไมก็เพราะดีนะ ชอบ
การลั่นแต่หน้า
เดี๋ยวนี้กันก็เริ่มลั่นแล้วนะ
กันภาคเหนือเหรอ
มาสิมา
กันอยู่ภาคเหนือเหรอ
เออว่าจริงจริงจริง
กันอยู่ภาคเหนือเหรอ
แกคชาเขาเต้นประกอบเพลงอ่ะเมื่อกี้
กัน อยู่ภาคเหนือเหรอเจมส์
ปล่อยเข้าไปภาคกลางครับ
เอ้าแล้วทำไมเขาเรียกกันกันเชียง
อะไร อะไรวะ มุกอะไรวะ
ไม่ไหวไหมเนี่ย กินโยเกิร์ตไปเอาแก้วโยเกิร์ตยัดปากไป
โอ้ย มุกอะไรวะเนี่ย
มุกเบีย
มุกอะไรวะเนี่ย
ปากยิ่งเล็กๆอยู่ยัดเข้าไป
มุกโนเพลีย
ทำไมปากว่าแบบพี่อะ
หัวเราะกันทั้งหมด
จอย
น่ารักน่ารักน่ารักมากเลยอะพี่
เจ็บ
แอบ
เคยกินแล้วเปรี้ยวๆมันแบบเวลาขำมันแบบ
พี่ลองเปิดผมขึ้นหน่อยได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ ตอนนี้หน้ากำลังเล็ก
เบา
<laughs> ตรงเนี้ย
ว่า
เบาเบา
น่าจะเล็กมากเบาๆ
มีอะไรอยู่ในนั้น
สวยก็ล่ะเบา
โอ้ยพูดนะ มันหลุดมาจากไหนไม่รู้อะแบบ
เม่งจ๋ายเม่งจ๋าย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ได้ทีเดียวนอกนั้นก็เบาๆไม่ได้
เฮ้ยเล่นได้
มันไม่อินนะพี่
เม่งเม่ง
ไม่อยากโกหกเดี๋ยวบาปกรรม
พี่ผมเรียกพี่ว่าเม่งได้ปะพี่เม่ง
โอ้เป็นเรื่องที่แบบ
อันนี้เนี่ย
เราเรียกบ่อยมากตอนมัธยมเลย
จะ
พี่เม่ง
เพราะตอนอยู่มัธยมแบบ ต้องแบบ
แล้วผมส่งมัธยมไม่ด้วย
บาทไม่ทำหรอก
ครูครับดูพี่จอยเขาพูดสิ
แกต้องเห็น แกต้องเห็นสต็อปตอนมาแล้ว
อะไรนะ
คนนั้นเฮ้ยสต็อปตอนมัธยมไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ตอนเด็กอะน่าเกลียดมาก ตอนเด็กประมาณแบบ8-9 ขวบอะ
เฮ้ยพี่เห็นบัตรประชาชนผมยัง ให้พี่เห็นบัตร
ช่วงเนี้ย
จะบอกว่า เด็กช่วงเนี้ยอุบาท จริงๆเกลียดโคตรเกลียดตัวเองตอนอายุเท่านั้นเลยอะ
แกที่เกลียดตอนมอต้นมาเว้ย
เหมือนกันโอ้โหไม่รู้จะหาความมาจากไหนแล้วอะ
แล้วเราเพื่อนแท็กรูปจะโกรธมากจะเข้าไปด่าใน Facebook ว่าแท็กทำไมอ่ะนึกออกปะ
เอออุบาทนะ
ไปผัวซะ
แบบ
มันไม่ใช่เรื่อง
ที่
เรื่องอดีตก็เป็นเรื่องของอดีตไง
ตลกอ่ะ เออมันไม่ใช่เรื่องตลกอ่ะ
จะลงเฟซบุ๊กทำเพื่อ <laughs>
จะเกลียดคนแท็กรูปมาจะด่า
อย่างเซ็งอะ
ตามไปด่า
ผมชอบนะผมตลกนี่น่าชอบ
แกมันไม่ใช่มันเป็นความอัปยศของตัวเองเมื่อตอนแบบ มาต้นเนื้อวะ
มันก็หาดีพี่
แล้วฟันจะเกย์เว้ยตอนนั้นอะ
แล้วแบบหัวเกรียนๆน่ะแกอ้วนๆดำๆใส่แว่นแบบโคตรน่าเกลียดอะ
อ้าว ฟันพี่เป็นเพศที่สามเหรอ ใส่แว่นด้วยเหรอ
ใส่แว่นด้วยอ้วนแล้วแบบแกน่าเกลียดมากเว้ย
อยากเห็นหน้าพี่ต้นเอาไปเอาถ่ายรูปด้วยนะ
น่าเกลียดมากอะ
อ้วนเหมือนกันนะ63มาต้น
ฮะ
63
เท่าน้องพี่เลย
เฮ้ย
น้องพี่65ไม่เท่า
สูงว่าน้องพี่อะ
เฮ้ย
ไม่สูงมากผู้หญิงนะ
สูงกว่าจะปะ
63
ตอนนี้อยู่ม.
ป่ะ
ต้นอยู่เลย น่าจะสูงประมาณ150 55
เดี๋ยวโตขึ้นก็ผอม
คุณแล้วเนี่ย เขาสวย
ผอมเท่าจอยปะ
ถ้าผมถ้าจอยอย่า
น้องพี่อ้วนกับจอย น้องสาว
น้องแท้ปะ
น้องสาวแท้เลย
บ้านของต้น กาฬสินธุ์
ไม่อยู่รังสิต
มันก็พี่ไปปาบ้านหรอกบอกว่าบ้านอยู่ไหน คนยิ่งเกลียดเนี่ย เคยบอกนะเราอ่ะที่บอกจะใช้คำว่าเรา
อย่าใช้ว่าเรา บ้านของพี่ว่าทีสคองคนเอากุหลาบไปแบบโรยที่บ้าน
ทำไมชา กุหลาบดำเหรอ
ไปตายไป
กุหลาบดำว่าไง
หัวยัดคอหาแบบตาย
ปวดอะไรนักหนา
อยากมีตังค์แล้วพี่ชอบเป็นคนที่ชอบแต่งบ้านปะ
นวดก็ไม่ใช่คนเก่งนะ
ชอบ
อยากมีตังค์แล้วแบบทำบ้านแบบ
แต่มันต่างกันไงของพี่อยากมีตังค์มาทำบ้านแต่ของพี่ไปขอแม่ <laughs> ซื้อของแต่งบ้าน
ใช่เฮ้ยแต่ตอน
ไม่ต้องเป็นตังค์ตัวเองถ้าเป็นตังค์แม่เราจะไม่มีอำนาจในการทำเว้ยแม่จะทำแบบ
สนุกโอ้ย
มือสั่นมากเลยตอนเนี้ย
ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม